สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีดาวน์โหลด sticker ของต่างประเทศนะคะ โดยไม่ต้องพึ่งการ jailbreak ขั้นแรกนะคะ เราต้องดูว่า ไลน์ ของเราได้ลงทะเบียนเบอร์ไว้หรือเปล่า ก็ดูใน Setting Account คือ ไลน์ ของเราลงทะเบียนเบอร์ไว้ ฉะนั้นเราต้องทำการลบโปรแกรมออกก่อน และทำการติดตั้ง ไลน์ ใหม่ เมื่อทำการโหลดโปรแกรมเสร็จนะคะ ก็กดเข้าไปที่โปรแกรม กด Line User Login แล้วก็ Login with Facebook นะคะ จากนั้นทำการโหลดโปรแกรม OpenVPN ตัวนี้นะคะ และเปิดหน้าเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท วี พี เอ็น เกต ดอท เน็ต สแลช อี เอ็น แล้วก็เราก็เลือกประเทศที่ต้องการทำการดาวน์โหลดนะคะ มันก็จะมีญี่ปุ่น เกาหลี อเมริกา ในนี้เราจะลองให้ดูคือประเทศญี่ปุ่นนะคะ เราจะเลือกตรงที่ Open วี พี เอ็น Config File คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็เลือก Open ที่เขียนว่า ที พี ซี ที ซี พี ค่ะ In วี พี เอ็น แล้วก็กดที่เครื่องหมายบวกนะคะ ตรงนี้ ก็ Connect ก็กด On ก็เรา Connect พอมันขึ้น Connect เสร็จก็คือแสดงว่าได้แล้ว ขึ้นจะขึ้น วี พี เอ็น ตรงข้างบนนี้นะคะ ให้เราทำการออกโปรแกรมแล้วไปเข้าใน ไลน์ นะคะ ก็ดูมันใน Sticker Shop นี่ค่ะ จะมีสติกเกอร์ของต่างประเทศคือประเทศญี่ปุ่นในนี้ และถ้าเราต้องการของประเทศอื่นก็ทำแบบเดียวกันนะคะ